พระศาสดาบอกว่าวิปัสสนาคือปัญญา ก็ถามต่อปัญญาคืออะไรอ่ะ นะ โยมจบหมอก็บอกมีปัญญา โยมจบวิศวะก็บอกมีปัญญาแต่ใช่ไหมไม่ใช่ นะ ปัญญาของพระศาสดาคือการเข้าไปเห็น เห็นอะไร สัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป อืม ถ้าโยมเห็นสัจจะความจริงตรงเนี้ย ในรูปและในนามว่ารูปทั้งหลาย ที่เที่ยงแท้เนี่ยไม่มีในโลก รูปไม่เที่ยงทั้งสิ้นดินน้ำไฟลมไม่เที่ยงทั้งสิ้น เนี่ย โยมมีปัญญาละ และถ้าโยมเห็นต่อไปอีกนามธรรมทั้งหลาย ที่เที่ยงเนี่ยไม่มีในโลก นามธรรมมีอะไรอ่าไล่ไปสุขทุกข์ มีสุขของใครแช่อยู่ในใจตลอดเที่ยงแท้ตลอดมีไหมไม่มีมีใครมีทุกข์อยู่ทุกวินาทีไม่มีดับเลยไม่มีอีก มีใครอุเบกขาตลอดทุกวินาทีไม่ดับไม่มีอีก สัญญาความจำสังขารความปรุงแต่งไม่มีเที่ยงเกิดดับตลอด นี่คือการเข้าเห็นสัจจะความจริง นะนี่เรียกว่ามีปัญญาและนี่คือเรียกว่าวิปัสสนา นะ ดังนั้นเมื่อเราได้สมถะคือจิตตั้งมั่นมีอารมณ์อันเดียวแล้วเนี่ยพระองค์ก็ให้ตามเห็น ซึ่งรูป หรือเวทนาหรือสัญญาหรือสังขารหรือวิญญาณ โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นโรค เป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นของให้ยืมเป็นของไม่ใช่ตน อย่างนี้ การเห็นอย่างเนี้ย เป็นเหตุให้เกิดปัญญาหรือมีวิปัสสนา